มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อลาบเป็ดเด้อลาบเป็ด นี่ก็ต้มเป็ด นี่ก็แกงเห็ดปวก นี่ก็นึ่งเห็ดปวกหน่อไม้ต้ม แจ่วกินกับมา แซ่บๆเด้อจ้า
เฮ้ย ได้
มาพี่น้องกินข้าวนำกันบาดนี่ แซ่บๆน้าสาวมากินน้ำเด้อ สบายดีแน่น้าสาว
สบายดีเด้อมากินข้าวน้ำลูกน้ำลานเด้อ
<laughs> น้าสาวมันมากินข้าวห่วมพาแรงน้ำเด้อมันนี่เด้อ
มากินข้าวอันลาบเป็ด
อืม ลาบเป็ด
แล้วก็แกงลุมอันนั้นแกงเห็ดลุมไม่ต้มนึ่งเห็ด
มามา แกงเห็ดหนึ่งเห็ดหน่อไม้ต้มโอ้ยครบสุดมันนี่แล้วแซ่บๆอาหารมันนี่
มากินน้ำลูกน้ำลาน
เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาอันนี้ใกล้ๆก่อน เอามาใกล้ๆยับมาใกล้ๆเออเอา กระดูกกระเดี่ยวมันจะก็ใส่ในนี่แหละ เขากินในห้องพี่น้องเพราะว่าข้างนอกก็เต็มโต๊ะเต็มเลย <laughs> วันนี้กินข้าวสามัคคี เยอะ พี่น้องลูกหลานมากินน้ำแซ่บๆหมดนี่ ร้านกับน้าสาวกินน้ำอยู่ในห้อง นั่งข้างนอกก็ได้ยุงกัดกินสาวกินกินเจ้าจะเซยอยู่นะ
เอากิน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 
กินแล้วนะโอ๊ย กินกินกิน มาเด้อ เอฟ ซี ทางลาวทางไทยต่างประเทศกินข้าวน้ำแม่มอนเด้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินน้ำลูกน้ำลานได้นี่
อ อืมแซ่บๆถูกแรงเสียแรงใจถูกกำลังใจแม่มอนเนาะมาเด้อมาเด้อ ต้มเป็ดลาบเป็ดมันก็เบิดแซ่บน้ำลาบเป็ดนี่แหละ อาหาร อาหารลาวๆเนาะพี่น้อง เหยื่อเด้อสาวเด้อ
อืม
น้าสาว แม่ของสาวนางนั่นแหละที่ว่ามานั่งกินเบียร์ที่มานั่งกินข้าวน้ำแม่มอนมื้อนั่นแหละแม่มอนน้องสาวแม่มอนนั่นแหละอันนี้แม่เพิ่นเด้อ เพราะว่า ผัวน้าสาวน่ะเป็นน้องชายของแม่ เป็นน้องชายของพ่อของพ่อแม่มอนเด้อพี่น้อง อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ แต่เพิ่นเสียแล้ว น้าบ่าวนะเพิ่นเสียแล้ว น้องเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็อยู่กับลูกกับหลาน เอา กิน เฮ็ดอันลูกชายหาเนี่ย
อืม
เฮ็ดข้าวหำ
มันได้มาลงหาทางโห้ย
อืมแล้วก็บวช
เพราะว่าฉัน ปลาอันนั้นเด้ ปลาซักออก
เห็ดปวกจิกกำลังออกอะไรเนี่ยนะเห็ดปวกจิกเห็ดปวกเขาดอนนะ กำลังออก แซ่บแซ่บพี่น้องลาบเป็ด สุดยอด นางมนกับนางอ้นสองไอ้น้อง ออกเงินกันซื้อเป็ดกิน ผู้ละแสนเป็ดตัวสองแสน ซอยกันซื้อนั่นนี่นะ อย่างพี่ดังน้องเอื้อนพี่เอื้อนน้องมากิน ตูด ต่อภาพแล้วก็เศร้าอารังก็มากันหมด ลูกหลานโทรมากินน้ำกัน ไม่น้อยนอกค่ะ พอจะกินสมเห็ดปวกนะก็เห็ดบ่เป็น เห็ดสมเห็ดปวก
คือกันกับเฮาอัน
เจ้าเห็ดเป็นบ่
เป็นคือกันกับเฮาขั้นลูกไม้หันแล้ว
นั่งโนเป็นแบบมะนาว บ่เห็ด สมเห็ดปวกสมสมน้ำไม้แซ่บอ่ะ
อืม เอตะกอนนี่อันไม้กะ
เจ้าเห็ดแบบ เจ้าเห็ดสมน้ำไม้แบบ นางคิงเขายังบ่อยากพี่น้อง อยู่ในกับน้อง เขาบ่ทันอยากถูกไหม บ้านเฮามีแมงดาน่ะ
บอกเขาไต่ไผ่ไต่ไผ่อันนั้นได้
หึ
เขาไต่ไผ่ชีค่ะ
มีบ่ หึใส่ภาษีมีบ่
มี แต่เก้านาไม่เท่าโก
คนใส่เฮ็ดนี่แมงดาเขามักมัก หลานชายเจ้ากินข้าวผู้เดียว นางทิ้งกินน้ำ
อืม
นางทิ้งบ่ทันอยาก
อืม
กินผู้เดียวเพิ่นอยู่ใน เด็กๆเข้าไปอยู่ในห้อง มานาทำเมฆนางลุงอยู่ห้อง มามาอีนางไปหาบ่นะ
เต็มหม้อ
อืม มันต้มอยู่หน้าผม มาอีทางนั้นไม่จะได้บงแล้วเนาะ
อืมเมื่อไหร่มันทันออก
อืม
น้อยอยู่ไม่ได้ออก ใหญ่กว่านี้อีกแต่มันออกมันไม่ได้
เออทำไมทางนั้นหน่อใหญ่บ่
อืม
หิวข้าว กินข้าวแซ่บๆ ก็กินยาแมวนี่กินข้าวแซ่บไป ก็อ้วนน้ำก็กินยานี่แหละมันยังหรอก กินยาแล้วอ้วนน้ำยา
กินยากินได้ก็อ้วน
ไอ้อ้วนหันยาดำๆเนี่ยหมดเลยได้ฮะ แห้งอ้วนคัก ขวดหนึ่งสิบสองพัน
ก็ไปซื้อขวดน้อย
ซื้อขวดอันนี้โลสิบสองพันกีบ
อืม
ไม่ได้แพง ยาดีกระเพาะดีเจ็บเส้นเจ็บประดงประเด็ง แซ่บอยู่บ่กินข้าวค่ะ
แซ่บหลาย
อืม เออกิน กินได้ก็กิน จนได้กินบ่ได้ นี่เด้อนี่เด้อก็ไปลุกมากิน
อืม
อืม น้ำกินได้กินโลด สนใจ
แล้วสินี่นั่นกินนมแด้
กิน
กินนม
กินไปทางไหน
เดี๋ยวก็ซอย
กินนม แต่ไปซอยนะ
อืม นม
ไปซอยมันสิบำรุงพี่จัง
นมมันเอาค่อยบ่บ่มักนมเป็นป่องอันนั้น
คนเฒ่าน่ะซื้อนมแอนมันผลมากินบำรุงคนเฒ่าอ่ะบำรุงกระดูก กระดูกแข็ง
เรื่องอันเป็ดกับหั่นบ่
แอนมัน เป็นผงก็ได้ส่งกินเป็นกล่องก็มีเป็นผงเอามาส่งกิน เป็นถุงบักใหญ่น่ะ จำพอบำรุงผู้เฒ่าบำรุงกระดูก
จะทงอะไรอันมันชื่ออยู่พุ่นอี จะอ้นชื่อนะ
เก้าสิบแปดพัน แอนมันน่ะ เป็นผุนทรงกินน่ะ
อืม
มันเป็นนมจืดมันหวานนะ
มันจืด
อืม เป็นนมจืด ต้มกระแซบลาบกระแซบ
สองคน
นิดแนวแซ่บๆอืมเอามาให้บักละลายเนี่ย
สองคนกินเนาะ
เป็ดตัวบักใหญ่นะสาวบักละลายเนี่ยก็จะลาบค่ะ
อืม
ไม่ได้น้อยเลย ไม่เห็ดเจียวกะปิ ไม่ต้มเจียวกะปิ ป่นปลาป่นกบ
อืม มันปลาดุก
อยู่หน้าน้องสะน้องปลาก็มีปะ
มันขาดอะดิ
ฮะ
มันขาดอะ
มันขาดอะไร
ผมก็บริเอ็ดกับสามปี แล้วมาเอ็ดใหม่อีก
ปลาเป็นหน้าเหือนะสามปีเพิ่นเห็ดนะ โอ้
แล้วก็เขาเอ็ด เขาเอ็ดแล้วก็เขาเอาเข้าให้
ให้ไผเห็ดนะ
ตำรวจละเอ็ด เบาหวาน ของแรง
มาวันเห็ด
อืมเอ็ดสองปี ปีหนึ่งปะ
เขาให้เขาจะเคอะ
นะเข้า ชอบชอบเป็นข้าวชัน ชอบหนึ่ง เขาเอาให้ เขาว่าเอาอะไรให้ได้ไหมเช้า จ้ะให้โดนหนึ่งแต่เอาหัวละเขา แล้วก็เขาโทรมามาเอาข้าวเด้อเขาอ่ะอย่างน้อยนูกินหมดไม่ได้กินเลย
ให้เขาได้ก็เอา
อืมให้เขาได้ก็เอา โอ้ยมันกัน มันยังเอ็ดนะไม่ทักมันก็เอ็ดนะ จะได้ลูกมันนี่หมดเลย เอาตำรวจหมดเลย
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ให้ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า โอเคบาย บายเนี่ย บาย เอฟ ซี แน่
บายบายเด้อ
<laughs> โมจักพี่น้อง
เอ้หมูจักแล้วเฮ้ยเนาะ
บ่ลืม
ยังเพลินลื่นเฮ้ย
บ่ลืมกล้อง บ่จัก
อ่า